ทุกคนข้าวเยอะมาก ขอยืมหน่อยนะ พลังงานเนี่ยนะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณสักกินไหม
โอ้ยดูแล้วว้าวเลยอ่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีครับพบกับผมฟาฮัดเป็นนักกำหนดอาหารครับสำหรับรายการนะครับ กิน-ให้-ดู EP นี้นะครับผมพาทุกคนครับมาอยู่ที่นี่เลยฟริงโอ้โหลานอิฐนั่นเองครับลานอิฐเนี่ยนะครับเขาว่ามันจะเป็นแหล่งขุมทรัพย์พลังงานนะครับสำหรับน้องๆนักศึกษามอด้วยคนนะครับที่เขาเนี่ยนะครับจะมา improve nutrition นะครับผมหลังจากที่เขาเนี่ยได้เรียนกันอย่างหนักหน่วงนั่นเองนะครับวันนี้นะผมได้ยินมาว่าอาหารที่นี่เนี่ยราคาเนี่ยถูกมากนะครับก็เลยจะมาลองกินให้ดูนะครับว่าถ้าเรามีเงินนะครับ นี่เลยฟริง100 บาทนะครับผมเราจะสามารถกินอะไรได้เท่าไหร่และที่สำคัญครับ ได้พลังงานกี่แคลนั่นเองครับผมถ้าอยากรู้นะครับ เข้าไปในดีกว่าไป โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปถามน้องกันก่อนนะครับว่าเขากินร้านไหน ร้านไหนที่เด็ดนะครับผมแล้วก็เขาชอบกินกันนะครับ เราจะได้ไปซื้อบ้างนะเพราะเราก็ <laughs> มือใหม่มาใหม่นะครับผมไม่มีไอเดียนะครับว่าจะกินร้านไหนดีนะครับผมโอเค เจอน้องกลุ่มนี้แล้วครับ <laughs> สลามุอะลัยกุมครับขอช่วยนิดนึงพอดีว่ามาทำรายการที่นี่นะครับผมก็อยากจะรู้ว่าร้านไหนนะครับผมที่เด็ดบ้างนะครับเป็นเมนูข้าวหรือว่าเมนูขนมกินเล่นหรือน้ำปั่นอะไรก็ได้นะครับร้านไหนดีครับ
ร้านข้าวไข่เจียวด้านบนค่ะ
ร้านไหนดีครับ
ข้าวไข่เจียวค่ะ
ข้าวไข่เจียว
ใช่ค่ะ
จริงเหรอไข่เจียวข้าวไข่เจียวกินพอเหรอ
15 บาทคือคุ้มเลย
ไหนนะ15 บาทคือคุ้มเลย
15 บาทคือคุ้มเลย แล้วก็น้ำอีก 5 บาท 20 บาท มื้อหนึ่งจบค่ะ
จริงเหรอโอ้โหทุกคนแค่ 20 บาท เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นจริงเหรอที่น้องว่าหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปหาซื้อกันเลยครับขอบคุณนะครับ ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะเดินไปซื้อแล้วฮะคนเยอะมากเลยอ่ะตอนนี้เรามาตอนกี่โมงเนี่ยเราอยู่เที่ยง4 นาทีนะครับ ก็มาช่วงเวลาที่เขาพักกลางวันพักคืออะไร พักกลางวันพอดีนะครับผมเราไปเดินหาร้านข้าวกันก่อนแล้วกันจะได้แบบหา main dish นะครับผม โอเคอันนี้ก็เป็นโซนร้านอาหารนะครับ นี่นะดูอันนี้นะครับเป็นร้านอาหารที่เป็นแบบมีทั้งข้าวราดแกงนะครับ แล้วก็มีน้ำปั่นประปรายนะครับอยู่แถวๆนั้นนะครับ แต่ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ <laughs> main dish ของเราเลยนะครับ เราไปดูกันดีกว่า ร้านนี้ไม่รู้ว่าเขาขายไข่ข้าวไข่เจียวหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเราจะมากินข้าวราดกันนะครับลองดูว่าเฮ้ยมันมีกับข้าวอะไรน่ากินบ้างนะครับ แล้วก็ราคาเท่าไหร่นะครับผมวันนี้ก็รอไปก่อนนะครับ เพราะว่าคนเยอะมากจริงๆ ถามน้องดีกว่า ระหว่างรอนะครับ น้องน้องน้อง <laughs> ร้านนี้เมนูอันไหนเด็ดครับ
หนูไม่ค่อยมากินเท่าไหร่
อ่ะน้องก็ได้ครับ <laughs> เมนูไหนเด็ดครับร้านนี้
แกงส้มก็ได้ค่ะ
แกงส้มนะครับโหแกงส้มนะพูดถึงแกงส้มเนี่ยแกงส้มก็จะเป็นแกงที่มีแคลอรี่ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับเพราะว่ามันไม่มีกะทินะครับผมก็แต่ว่าที่สำคัญก็คือแกงส้มเนี่ยก็อาจจะมีในเรื่องของโซเดียมค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงเนาะเพราะว่ามัน มีความเค็มนะครับผมแต่ว่าก็คิดว่ามันก็ดีกว่าแกงกะทิเนาะครับก็ถ้าเป็นทางเลือกที่ดีก็กินแกงส้มก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับผมมีผักมีอะไรก็ดีนะครับผมจากที่สังเกตจากไกลๆนะครับก็มี อาหารหลากหลายนะครับผมเยอะแยะไปหมดนะครับสังเกตจากสีแล้วก็ดูน่ากลัวทุกอันนะครับเพราะว่าสีค่อนข้างฉูดฉาด <laughs> ซึ่งเราก็เป็นคนไม่กินเผ็ดนั่นเองครับโอเคถึงคิวของเราครับทุกคนเดี๋ยวเข้ามาซื้อด้วยกันเลยฮะ ผมเอาอะไรดีอ่ะผมเอาเป็น
ยำแหนมครับใช่ แล้วก็อีกอันนึงเอาเป็นต้มยำแล้วกันครับ โอเคครับ
เท่าไหร่ครับกะ
25 บาท
โอ้25 บาท ทุกคนข้าวเยอะมาก นี่เดี๋ยวของผมได้แล้วเดี๋ยวจะเอา100 บาทนี้นะครับไปซื้อให้กับ เพื่อนตากล้องผมก่อนนะครับตอนนี้นะครับก็ตากล้องผมก็รอใกล้ถึงคิวแล้วนะครับนี่ก็ หน้าร้านนะครับร้านไหนร้าน9ฮานิฟ้าสงขลานะครับผมโอ้ทุกคนมันมีของกินเต็มไปหมดเลยอะดูดิ ดูสีดิทุกคนสีมันแบบ ดูรสชาติแบบจัดจ้านมากเลยนะฮะทุกคน อ่ะถึงคิวเองแล้วเอาอะไร
ไม่รู้มันเรียกว่าอะไรอ่ะชี้อย่างเดียวได้ปะ
ชี้
โอ้ยแล้วก็ นี่
เท่าไหร่ครับ อ๋อ25นะครับบัง
อุ้ยตังร่วง
โอ้ยอุ้ยบังร่วงนี่25 บาทนะครับตอนนี้เราก็ได้ข้าวครบทั้งสองคนแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรา ไปหาโต๊ะนั่งกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็ได้ข้าวมาครบทั้ง2จานแล้วก็มานั่งที่โต๊ะเรียบร้อยแล้วนะครับทั้ง2จานเนี่ยนะครับที่เราได้มาเนี่ยนะครับราคาแค่50 บาทเท่านั้นเองครับทุกคนโอ้โห ถูกมากทุกคนแล้วก็ดูนี่เนี่ยเป็นไงเป็นไงเยอะอยู่นะเยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะเท่ากับ <laughs> เดี๋ยวเราไปหาน้ำกินกันเลยก่อนครับ ไปะร้านนี้แล้วกันน่าจะ เลือกจากร้านที่ใกล้ตัวที่สุดนะครับก็คือร้านนี้นะครับไม่มี bias ใดๆนะครับผมไม่มี conflict of interest ใดๆนะฮะเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าเขา ให้สปอนเนี่ยนะครับผมให้ฟรีๆเนี่ยจะขึ้นป้ายร้านพร้อม contact พร้อมกับทุกสิ่งอย่างไว้ให้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเขาจะให้เปล่านะฮะ <laughs> โคตรคาดหวัง ผมขอเอาเป็นโกโก้โอริโอปั่นหนึ่งแล้วก็โกโก้ ปกติอีกหนึ่งครับปั่นนะครับ อะไรนะฮะ ใส่ไข่มุกครับผม สองแก้วอ้าวไม่เอาเหรอ ไม่เอาเอาหนึ่งไม่เอาหนึ่งครับไข่มุก ได้ครับผมเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับบางเขากำลังจะปั่นอยู่นะครับผม ร้านน้ำร้านนี้เนี่ยชอบกินน้ำอะไรมากที่สุดครับ
โกโก้
โกโก้
ใช่
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยอร่อยอร่อยเหมือนเจ้าของเอ้ยหยอกเล่น
อร่อย โอ้ ดูหน้าแบร์ดูหน้าแบร์ดูหน้าแบร์เมื่อกี้ดูหน้าแบร์ เข้มเข้ม
เข้มเข้มมันเข้ม
คือระหว่างโกโก้กับแบร์นี่ใครเข้มกว่ากันครับ โอเคครับโอเคขอยืมหน่อยนะ นี่ทุกคนมันคืออะไรมันคือกระติกที่มีชานมแบบประมาณ2 ล้านตัน อันนี้ของแบร์เขานะครับเดี๋ยวมาถามกันว่าอันนี้คือกินกี่คนครับ
3 คน
อ๋อ3 คนนะครับกินแบบนี้นี่ขนาดนี้นี่คือคิดว่าน้ำตาลได้พุ่งไหมฮะ ไม่น่ารอด จะเจอ special guest อีกหนึ่งคนนะครับคนนี้นะน่าคุ้นๆไหมฮะ อันนี้เด็กสาธิตอิสลามนะครับพอดีว่าแวะมาทำอะไรครับแถวนี้ กินข้าวครับกินข้าว ได้แล้วครับ1แก้วนะครับนี่ของปาร์ตี้เนาะอันนี้เป็นโกโก้ปั่นนะครับ เหลืออีกแก้วหนึ่งครับโอเคครับของผมได้แล้วนะครับของทุกคนนี่ก็คือเห็นไหมมีโอริโออยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นโกโก้โอริโอปั่นนั่นเองครับตอนนี้ก็ได้2แก้วเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปนั่งที่โต๊ะกันเลยดีกว่าครับเอ้ยลืมจ่ายตังค์ลืม บางเลี้ยงจริงเหรอ จริงป่ะบาง อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้ของฟรีไม่ถามก่อนว่าอันนี้ราคาเท่าไหร่ก่อน โอริโอไม่ใส่โอริโอก็เท่ากัน โอ้โหทุกคน <laughs> นะครับผมก็แก้วละ15 บาทเท่านั้นเองนะครับผม2แก้วแต่ว่าแบร์เขาสปอนให้เรานะครับผมแล้วก็ได้กินฟรี <laughs> จากกันแล้วครับผมขอบคุณมากครับผมไปเดี๋ยวเราไปนั่งกินกันดีกว่าไป นะครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทั้งข้าวแล้วก็น้ำมาครบเรียบร้อยนะครับก่อนที่เราจะกินกันนะครับด้วยกลับมากับฟาฮัดเป็นนักบรรอาหารนะครับผมวันนี้เนี่ยฟาฮัดจะมากินให้ดูนะครับแต่ก่อนที่จะกินให้ดูเนี่ยต้องมาดูก่อนว่าพลังงานนะครับในจานนี้มันเท่าไหร่เลยครับผมรวมถึงไอ้แก้วนี้มีเท่าไหร่ด้วยนะครับมาเริ่มกันที่ข้าวนี้เลยดีกว่าข้าวเนี้ยนะครับผมดูจากปริมาณของข้าวแล้วนะครับดูใกล้ๆนะครับดูใกล้ๆข้าวเนี่ยนะครับผมมันค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะทุกคนข้าวเนี่ยนะครับถ้าแบ่งได้นะครับประมาณได้ประมาณทัก4ทัพพีถึง5ทัพพีนะครับผมซึ่งข้าว1ทัพพีนะครับจะมีพลังงานที่80กิโลแคลอรี่นะครับดังนั้นข้าว4ทัพพีโดยประมาณนะครับผมจะมีพลังงานอยู่ที่8 4เท่าไหร่ครับตอนนี้320กิโลแคลอรี่แล้วนะครับผมก็มีตัวนี้นะครับเป็นแหนมทอดกับยำต่างๆนะครับตัวนี้เนี่ยก็น่าจะบวกสัก100แคลแล้วกันนะครับผมแล้วก็มีอันนี้อีกนิดนึงนะครับเป็นต้มยำพอกรุบกริบนะครับผมก็จะมีพลังงานสัก60แคลแล้วกันตีไปเลยก็เป็นเลขกลมๆก็คือประมาณ500กิโลแคลอรี่พอดีนะครับที่สำคัญครับเราไม่ได้กินแค่ข้าวอย่างเดียวใช่ไหมครับเรายังมีนี่ทุกคนมันคือโกโก้โอริโอนะครับพูดถึงเรื่องโอริโอกันก่อนโอริโอนะครับผมแค่1ซองมี3ชิ้นใช่ไหมครับโอริโออย่างเดียวนะครับพลังงานที่130กิโลแคลอรี่แล้วนะทุกคนแต่นี่มันมีน้ำแล้วก็มีน้ำตาลน้ำหวานต่างๆอีกนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะมีพลังงานบวกเข้าไปนะครับผมประมาณ300กิโลแคลอรี่ได้นะครับอันนี้เนี่ยก็ประมาณสัก430กิโลแคลอรี่โดยประมาณนะครับผมโอ้โห มัน เกือบเท่าข้าวอีกจานนึงเลยนะครับทุกคนรวมกันแล้วเนี่ยก็ได้รวมมาเนี่ยเซตนี้นะครับเซตนี้นะ ฟึบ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 นะครับเซตนี้อยู่ที่ประมาณ 1,000 กิโลแคลอรี่เลยนะครับทุกคนซึ่งตามหลักการนะครับผมตามหลักที่ควรจะเป็นนะครับผมก็คือคนเรานะครับถ้าผู้หญิงเนี่ยควรกินอยู่ที่ประมาณ 1,600 กิโลแคลอรี่นะครับผมส่วนผู้ชายเนี่ยควรกินอยู่ที่ประมาณ 2,000 กิโลแคลอรี่นะครับผมซึ่งถือว่าอันนี้เนี่ย นะ หนึ่งมื้อเนี่ยก็ได้ครึ่งหนึ่งของความต้องการไปแล้วนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเยอะจริงๆนะครับทุกคน คือข้อดีของเมนูที่พัดเลือกมาวันนี้ ข้อดีของมันก็คือว่ามันเป็นยำครับทุกคนมันเป็นยำที่มันไม่ได้ใช้น้ำมันเนาะพอเราไม่ใช้น้ำมันเนี่ยนะครับผมมันก็จะช่วย save แคลได้ไปนิดนึงนะครับผม ก็เป็นเมนูที่เป็นทางเลือกสุขภาพนะครับผมดีกว่าเมนูพวกที่เป็น ของมันของผัดอย่างเงี้ยนะครับผม อีกกับข้าวนึงที่เราได้มานะครับก็คือเป็นซุปใสนะฮะเห็นไหม ซุปใสตัวนี้ดียังไงก็คือปกติใช่ไหมถ้าเรากินต้มยำให้เป็นน้ำข้นอ่ะมันก็จะมีอะไรครับมีไขมันครับที่มาจากน้ำนมข้นใช่ไหมครับพวกนี้พลังงานก็จะเพิ่มมากขึ้น งั้นเนี่ยพอเรากินเป็นซุปใสแบบเนี้ย มันก็จะช่วยให้เราเนี่ย save แคลได้เหมือนกันนะครับ ทุกคนครับตอนนี้ผมเจอน้องคนหนึ่งครับ ซึ่งแน่นอนแหละว่าเป็นเด็กมอนะครับผม
ครับผม
ก็เนื่องจากว่าเรามีตังค์เหลืออีก50 บาทนะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเรา ได้สปอนจากแบร์เข้าไปนะครับเราก็เลยไม่ได้กินไม่ได้เสียตังค่าน้ำไปเว้ยทีเนี้ยเราก็จะมี50 บาทให้ฟันดี้นะครับเพราะว่าพวกบางเนี่ยอิ่มมากแล้วนะครับส่วนตากล้องก็นั่งกินข้าวแล้วก็อิ่มอยู่ตรงนั้นนะครับอยากรู้ว่า50 บาทที่เหลือเนี่ยจะซื้ออะไรดีกินข้าวยัง
กินเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่ามีขนมที่ซื้อได้เราไปซื้อดีกว่าว่าถ้าซื้อเป็นขนมมากินอะไรอ่ะ
ไปกันคิดว่าเนี่ยขนมรังไข่
ไหนขอดูหน่อย
ก็อร่อยเหมือนกัน12 บาทเอง มี อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร original แล้วก็ทรงเครื่องด้วยทรงเครื่องเพิ่มแค่3 บาทเท่านั้น15 บาทจะเอายังไงดี
เอาที่กินได้อะไรก็ได้
อันไหนอร่อยกัน เอาฟักทองก็ได้ครับ
ฟักทองนะครับ ลองดูขนมรางไข่นะครับไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเลยรางไข่จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวรอ
เดี๋ยวรอดูกัน
ดู <laughs>
โอเค ดูดิมันเหลืองมากทุกคนโอ้โห ได้แล้วนะครับด้วยชึบชึบลงไปนะครับ
น่ากินไหม
น่ากินน่ากิน
เมื่อกี้แบบเหลืองๆเลยใช่ไหม
ถ้าใครมาต้องลอง
ถ้าไม่ลองถือว่ามาไม่ถึงใช่ไหม
ไม่รู้ดิ
<laughs> อ่ะเหลือตังค์อีกเท่าไหร่เมื่อกี้จ่าย15 บาท
ก็เหลือตังค์อีก35 บาทแล้วก็สั่งเฟรนช์ฟรายไปแล้วเมื่อกี้แล้วก็ราดชีสด้วยข้างบน
อ๋อมีเฟรนช์ฟราย
ประมาณเท่าไหร่นะกะ29 บาทใช่ไหมกะ
โอ้โห ราดซอสเน้นๆเยิ้มๆนะฮะโอ้โห
ชีสนะครับชีส
นี่ทุกคนดู นี่ทั้งหมดนี้กี่บาทฟันดี้สรุป
29 บาทกับ15 บาท44 บาท44 บาทครับผม
44อุ้ยโอเคครับเรากลับที่โต๊ะกันเลยดีกว่า
ไป
ตอนนี้นะครับเราก็ มาอยู่ที่โต๊ะเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมานั่งรีวิวนะครับ nutrition กันเล็กน้อยนะครับผม ตรงนี้นะครับผมมันมี2อย่างก็จะมีเฟรนช์ฟรายกับอะไรนะ
กับขนมรางไข่ใช่ไหม
รางไข่ครับ เฟรนช์ฟรายนะครับผมเห็นไหมทุกคน นี่ให้ดูอะไร มันค่อนข้างเยอะมากเลยนะ แล้วก็มีชีสซอสชีสนะครับผมเขาเรียกซอสชีสนะ ราดเนี่ยนะครับผมเยอะมากจริงๆนะครับ ซึ่งจากดูตรงนี้แล้วเนี่ยพลังงานเนี่ยนะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 300 กว่าแคลอรี่ได้นะครับผมเยอะนะกินไหม
กิน ปกติก็เป็นอาหารทานเล่นแบบเนี้ย
ผมว่า เวลาซื้อมาเนี่ยไม่ควรกินคนเดียวนะ
ใช่ต้องกินเป็น ต้องมีเพื่อนๆมาแจมด้วย
ไม่งั้นเนี่ยจะได้ 300 แคลได้ไปเต็มๆเลย อันนี้ซึ่งแบบเยอะเกินไป เดี๋ยวเราแบ่งกัน 3 คน ปาเต้ตากล้อง ซันดี้แล้วก็เรานะครับคนละ 100คนละ100พอดีนะครับ
คนละร้อย
ก็จะบวกเข้าไปอีก100 แคลจากเมื่อกี้ประมาณ 1,000 ใช่ไหม บวกอันนี้ไปอีก 100 ก็
1,100
1,100 นะครับผม มีนี่อีกอย่างหนึ่ง โอ้โห ไม่เคยกินมาก่อนเลยเขาบอกว่าเป็น recommend ที่นี่นะครับ ก็เป็นขนมรางไข่นะฮะ โอ้โห ทุกคนมันเป็นอะไรที่แบบมีแป้งแล้วก็มีมะพร้าวนะครับผม ซึ่ง ชิมก่อนได้ไหม
ชิมชิมเลย แล้วก็มีฟักทองด้วย
อร่อยเลยอ่ะ จากที่ชิมไปนะครับ ก็เป็นการกะพลังงานคร่าวๆนะ คือคิดว่าเนี่ยอันเนี้ยน่าจะประมาณสัก200ถึง250 300 ได้เลยอะเพราะมันมีทั้งฟักทองที่เป็นคาร์โบไฮเดรตมีแป้ง แล้วก็มีน้ำตาลที่เอามาผสมอีกใช่ไหมแล้วก็มี นี่เลยเห็นไหมมันมีมะพร้าวอีก
มะพร้าวก็น้ำมันอีกใช่ไหมที่ใช้ไว้ทอด
งั้น ก็รวมไม่ง่ายไปเลยว่ามันเป็น 300 แล้วกัน กินหารแคล3คนก็จะเหลือคนละ100แคลนะครับผมก็บวกไปอีก100แคลแสดงว่า 1,000 เป็นอาหารหลักกับน้ำใช่ไหมครับ แล้วก็อันนี้เป็นเฟรนช์ฟรายอีก100แล้วก็สุดท้ายก็เป็นขนมรางไข่อะไรคือรางไข่วะรางไข่อีก 100 นะครับงั้นนะครับก็เลยรวมเป็น 1,200 กิโลแคลอรี่ต่อ 1 มื้อครับผม
1,200 แคลอรี่ ถือว่า
ถือว่าตอนมื้อนึงเนี่ยมันเยอะมาก
เยอะมาก
เพราะว่าแต่ละมื้อเนี่ยมันควรกินประมาณสักประมาณ500-600 แคลไม่เกินเนี้ยแต่เนี้ยเราเบิ้ล2มาเลยอะแบบกินมื้อเนี้ยก็คือแบบถ้ากินเท่านี้เนี่ยทุกมื้อเนี่ยบอกเลยว่าพลังงานรวมประมาณสัก 3,000 กิโลแคลอรี่ต่อวันงั้นเนี่ยใครก็ตามนะครับผมที่เป็นเด็กมอนะครับผมมากินลานอิฐเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มจริงแต่ต้อง save ตัวเองด้วย
อ๋อ save ตัวเอง
save ตัวเองด้วยไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะอะไรครับ
อ้วนไหม
อ้วนไหม มีพุงไม่รู้ตัวนะครับผม <laughs> นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับฟ้าก็มากินให้ดูนะครับผมก็หวังว่าน้องๆเนี่ยจะเอาไปปรับใช้ได้นะครับผมจบแค่นี้ดีไหม สำหรับคลิปนี้ครับจบแค่นี้กันดีกว่านะครับผมจะกินแล้วนะฮะก็ <laughs> ยังไงนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด subscribe นะครับผมแล้วก็ถ้าถูกใจนะครับอย่าลืมแชร์ไปบอกเพื่อนๆด้วยนะครับจะได้กินกันถูกต้องกันทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับฟันดี้
ลาไปก่อน
อ่ะไป
สลามอะลัยกุม
สวัสดีครับ
โอ้ยดูแล้วว้าวเลยอ่ะกินกันเพลินเลยเนาะมื้อละ1,000แคลอรี่เหรอ3มื้อก็3,000อะไรที่มันเกินความพอดีมันย่อมไม่พอดีค่ะยิ่งในเรื่องของอาหารมันมาซึ่งของการบ่งบอกของการก่อเกิดโรคนะก่อเกิดโรคอย่างเช่นโรคความดันนะคะโรคหัวใจนะคะ โรคอื่นๆอีกมากมายที่มันไม่ใช่โรคติดต่อเลยมันเป็นโรคที่เราทำขึ้นมาเอง
ค่ะเกิดจากพฤติกรรม
โดย พฤติกรรมของการกินนะคะดังนั้นเรื่องพวกนี้จะต้องระมัดระวังนะคะ ทรายหรือว่าเขาเรียกว่าอาการแจ้งเตือนขั้นแรกก็คือวัดรอบพุงค่ะวัดรอบพุงว่ารอบเอวรอบพุงมันมากเกินมาตรฐานแล้วหรือยังดีจริงไหมคะพี่มี่
ใช่ค่า BMI ของร่างกายเราอะค่ะจะต้องมีการตรวจสุขภาพแล้วก็หมั่นดูแลว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างอะค่ะ
ใช่ เพราะฉะนั้นนอกจากการเลือกอาหารนะคะให้กินให้เหมาะสมให้พอดีนะคะแล้วก็เราก็ต้องมีการคอยเฝ้าสังเกตตัวเองด้วยนะคะตัวง่ายๆเลยก็คือเรื่องน้ำหนักของเรารอบเอวของเราหรือค่า BMI ของเราที่คิดคำนวณกันง่ายๆเลยค่ะดูจาก ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ
ครับผมมาดูนี้เลยครับอยู่ตรงนี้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 นะดูได้เลยนะครับวิธีการคำนวณนะครับผมโอเคครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะก็จบจริงๆแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับแชร์ไปบอกเพื่อนๆนะครับจะได้กินกันอย่างถูกต้องแล้วก็
โอเคโอเคไหม <laughs> ขอบคุณค่ะ
ไม่อ้วนสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ